สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้พาออกมาย่างเล่นริมทะเลพี่น้อง เป็นวันหยุด เป็นเช้าของวันอาทิตย์อยู่ประเทศแคนาดาพี่น้อง ได้เวลาพักผ่อนหลังจากการทำงาน 5-6 มื้อติดๆ พี่น้อง มื้อนี้ได้พาพี่น้องออกมาย่างเล่นตอนเช้าๆ ครับ ต่างออกมาออกกำลังกาย มาย่างสูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้อง ลมเย็นพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศ สงสัยฝนจะตกพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกรินหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็ถึงกับว่าเปียกเลยแหละพี่น้อง แต่ว่าตื่นเช้ามาเบิ่งลมเย็นๆ ท้องฟ้าก็รู้สึกว่าจะเปิดขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศคือสิบ่ตกดอกครับ แต่ว่าตกก็คือสิตกบ่หนักพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าค่อนข้างจะ รู้สึกว่าจะโปร่งใสอยู่ครับ เดี๋ยวพาย่างเลาะ เบิ่งกระรอกน้อย <laughs> กระรอกน้อยลงค้นถังขยะพี่น้อง อาหารเพิ่นบ่เพียงพอ ไล่ตีกัน ที่จริงกระรอกน้อยมีอยู่ทั่วไปพี่น้องประเทศนี้ เบิ่งกระรอกน้อยสองตัวนี้ หมากไม้แถวนี้บ่ค่อยมีพี่น้อง หน่วยบ่ค่อยดก ที่จริงหมากไม้ก็มีเกือบทุกต้นอยู่ครับ แต่ว่า อันนี้บ่เป็นต้นโอ๊กพี่น้อง เป็นต้นหมากไม้ธรรมดา เพิ่นมาค้นกินถังขยะ เป็นตาดีโตนเนาะ อาหารบ่เพียงพอพี่น้อง กระรอกน้อยมีอยู่ทั่วไปครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างลงไปเบิ่งริมทะเล นี่เป็นท่าเรือครับ อีกฝั่งหนึ่งนะ จะเป็นท่าเรือ แต่ฝั่งทางนี้สามารถตกปลาได้พี่น้อง โอ้ ลงมานี่ ลมค่อนข้างแฮงพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ตึกปลาบาดสุดยอดได้เลยพี่น้อง อยู่นี่ปลาบาดมีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ แต่ว่ากินเบ็ดยาก เพราะว่าเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่คนตกปลาค่อนข้างหลายนะพี่น้อง ปลาเพิ่นก็เก่งเนาะ ปลาเพิ่นก็มีความสามารถพัฒนาฝีมือเพิ่นขึ้นไปเรื่อยๆ คนเฮาก็หากินยากหน่อยหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ายามปลาขาวเข้า ปลาขาวค่อนข้างหลายพี่น้องอยู่นี่ เซียนตกปลามาทุกคนก็ได้เมืออยู่เมือกินเกือบทุกคนพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะเล่นไปเรื่อยๆ ต่างกินลมชมวิว เสียงฟ้าฮ้องตึมๆ เลยพี่น้อง ปีนี้เพิ่นบ่ค่อยรักษาพี่น้อง มันละค่อนข้างรกแถวนี้ เพิ่นบ่ค่อยตัดหญ้า แต่เก่าเพิ่นจะตัดหญ้า รักษา บำรุงรักษาแถวนี้ค่อนข้างสะอาดพี่น้อง แปลกอยู่ปีนี้เพิ่นบ่ตัด เบิ่งเดียวไปพุ้นก็ยังเห็นกระรอกน้อยอยู่พี่น้อง ผมมีถั่วติดกระเป๋ามา เดี๋ยวสิลองไปโยนให้เพิ่นดู เออ เป็นตาดีโตน มันจะแตกต่างจากสวนสาธารณะที่ผมเคยไปนะพี่น้อง กระรอกน้อยสามสี่ตัว เพิ่นจะเขียนหน่อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้มาเอาตัวนั้น จะแตกต่างจาก เพิ่นบ่ค่อยลงมาหาพี่น้อง ที่เพิ่นเห็นเพิ่นลงมาหา บ่กล้าพี่น้อง ใจบ่กล้า ต้นไม้บ่หลาย ที่เป็นหน่วยให้เพิ่นกินน่ะบ่หลาย คืออยู่สวนสาธารณะที่ผมเคยไป เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง บ่รู้ว่าจะเก็บภาพบรรยากาศได้ ตัวนี้แล่นลงมาเด้อ เดี๋ยวผมสินั่งเล่นนำเพิ่นจักคราวก่อน อันนี้ เออ เชื่องอยู่เด้พี่น้อง เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้คลุกคลีนำเพิ่นเนาะอยู่นี่ ขนกำลังยาวพี่น้อง เพิ่นกำลังเปลี่ยนขน เพราะบรรยากาศช่วงนี้ก็เริ่มเย็นๆ มาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็คงจะเข้าหน้าหนาวแล้ว เออ น่ารักดีเนาะ อ่ะ เสียดายบ่ได้มาคลุกคลีนำเพิ่นพี่น้อง มันจะแตกต่างจากสวนสาธารณะที่ผม เก็บเม็ดถั่วแบบนี้บ่นั่งพี่น้องไป แล่นหนี ที่จริงถ้าเกิดเฮาคลุกคลีแท้ๆ เพิ่นก็คุ้นก็เชื่องอยู่ครับ ไป เดี๋ยวหาย่างเลาะไปเบิ่งทางใหม่พี่น้อง ต่างไปหาเบิ่งดอกไม้นำ เพราะว่าสวนสาธารณะแห่งนี้ดอกไม้ค่อนข้างงามพี่น้อง เพิ่นตกแต่ง เบิ่งกระรอกน้อย อยู่ทางตกไม้ก็มี กำลังแล่นลงมา อันนี้ บ่กล้าพี่น้อง ใจบ่กล้า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้คลุกคลีนำคนพอปานใดนะ ที่จริงถ้าเกิดเฮามาคลุกคลี เฮามาเล่นเรื่อยๆ เพิ่นก็สิเชื่องอยู่พี่น้อง เพราะว่ากระรอกอยู่ในสวนสาธารณะทุกแห่งพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาไปคลุกคลี เฮาไปเล่นเรื่อยๆ เดี๋ยวเพิ่นก็เชื่องก็ชินเอง แต่สถานที่ตรงนี้เป็นท่าเรือพี่น้อง คนบ่ค่อยสนใจ อีกอย่างหนึ่งหมากไม้มันบ่หลาย ก็บ่เฮ็ดให้กระรอกน้อยเชื่อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกระถางดอกไม้ บ่ได้มาเล่นนำโดนเลย ช่วงนี้กำลังงาม เดี๋ยวไปไกลๆ พุ้นพี่น้อง กำลังงามเรียงใส่หลาย แต่เสียอ่อน เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ค่อนข้างบ่แน่นอนพี่น้อง ตาลายจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าย่างเดี๋ยวหากระถางดอกไม้นะ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเลาะเบิ่ง เพิ่นใส่ดอกไม้บ่สดใสคือปีกายนี่พี่น้อง ที่จริงสวนสาธารณะแห่งนี้ตกแต่งค่อนข้างงามครับ ปีกายนี่ ปีกายนี่เพิ่นจะเน้นต้นกล้วย แซมกับดอกไม้ ดอกไม้สีนะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่เน้น เพิ่นจะเน้นเป็นต้นไม้ทึบๆ นะพี่น้อง ต้นไม้หนาทึบ ต้นไม้ที่มองออกมาแล้วบ่สดใสนะพี่น้อง เป็นความงามแบบมืดๆ นะพี่น้อง แบบมืดอึมครึมนะ แต่ว่ามันก็งามคนละแบบ งามคนละอย่างเนาะพี่น้อง เสียดายแสงแดดบ่ออกครับ ถ้าเกิดแสงแดดออกจะได้ภาพงามกว่านี้ เบิ่งกระถางนี่ก็งามอยู่ แต่ว่าเสียดาย เสียดายพี่น้อง บรรยากาศ เนี่ย กระถางนี่ก็เด่นบ่ธรรมดาพี่น้อง เสียดายที่เพิ่นบ่ได้ใส่สีแบบสดใสนะพี่น้อง เพิ่นใส่สีแบบอึมครึม งามแบบทึบนะพี่น้อง มันก็เลยมองออกมาเป็นมืดๆ ผมเว้าไปตามความรู้สึกของผมซื่อเด้ <laughs> ก็ความรู้สึกของคนแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะพี่น้อง บางคนก็มักงามแบบอ่อนโยน งามแบบเรียบๆ ง่ายๆ ความงามมันก็มองมาคนละอย่างเนาะพี่น้อง กระถางนี่ก็งามคือกัน แต่ว่าเป็นความงามแบบตัดสินใจลำบากเนาะพี่น้อง เนี่ย มันจะเป็นมืดๆ ผมว่า เป็นมืดๆ เป็นทึบๆ เป็นมืดครึ้มนะพี่น้อง โดดเด่น ถ้าเกิดใส่สีสดใสมันก็งามแบบล่อหูล่อตาเนาะพี่น้อง เนี่ย กระถางนี้แฮงงามพี่น้อง <coughs> ถ้าเกิดเป็นสีสดใส สีเด่นๆ จะออกมางามแฮงผมว่า อันนี้ยังว่าเพิ่นเป็นสีมืดๆ มันก็เลยมองออกมา โอ้ บ่รู้ว่าฝนจะตกบ่พี่น้อง แต่ว่าเบิ่งท้องฟ้าคือเปิดอยู่ เดี๋ยวย่างลงไปเล่นทางท่าเรือกันพี่น้อง คนบ่ค่อยออกมาครับมื้อนี้ เพราะว่าบรรยากาศบ่ค่อยเป็นใจ แต่ว่าเห็นพวกลงเรือออกมาหลายอยู่ครับ ผมก็บ่ได้เบิ่งบรรยากาศ บ่ได้เบิ่งไอ้ตัววัดบรรยากาศมื้อเช้านี้ ว่าพยากรณ์อากาศเพิ่นว่าแนวใด ค่อนข้างงามครับ ท่าเรือแห่งนี้ ออกมาเล่นประจำพี่น้อง วันหยุด จะออกมาย่างเล่นย่างเลาะ ย่างกินลมชมวิวนะพี่น้อง หาเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ผมออกมาเรื่อยๆ ก็มาย่างเล่นย่างเลาะจั่งซี้แหละพี่น้อง ได้มาย่างเบิ่งดอกไม้ ได้มาย่างสูดอากาศบริสุทธิ์ริมทะเล เฮาก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง ความสุขของคนเฮาแต่ละอย่างมันก็บ่คือกันแต่ละคน โอ้ ปลาซิวเข้าเด้ ปลาซิวเข้ามีมับมีมับเลยพี่น้อง ปลาซิวค่อนข้างหลายครับอยู่นี่ ปลาน้อยๆ นะ อยู่ท่าเรือ แต่ฝั่งทางนี้เพิ่นบ่ให้ตึกปลาพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ใกล้เรือเขาเจ้า เขาเจ้าบ่อยากให้มาจุนจ้าน แต่ว่าก็ยังมีบางคนที่เพิ่นขี้ดื้ออยู่พี่น้อง บางคนก็มาหย่อนเบ็ดอยู่ ผู้เขาบ่ย้าน <laughs> ที่จริงเพิ่นก็เขียนไว้อยู่พี่น้องว่าบ่ให้ตึกปลาอยู่ในโซนทางนี้ เป็นป้ายห้ามตึกปลา แต่ว่าก็มีคนดื้อ คนบ่ดื้อเนาะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่ฟังความ เบิ่งอุปกรณ์ตึกปลาพี่น้อง เขาจะเก็บ เขาจะถิ่มไว้แนวนี้เลย ถ้าเกิดเป็นบ้านเฮามันบ่เหลือดอกพี่น้อง เพราะว่ามันจะแตกต่างกันเนาะกับทางนี้ ทางนี้เขาเจ้าปะหยังไว้ก็ยังพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นบ้านเฮานี่หายหมดพี่น้อง เขาจะมาขนเอาเบิดนำเรือนี่ เพราะว่ามันบ่มีคนกลางคืน กลางคืนเขาจะปะไว้ ถึงจะมีกล้องมันก็เอาบ่อยู่หรอกครับ เพราะว่ามันมาได้หลายทางเนาะ คนเฮา แต่ว่าอยู่นี่บ่มีหายครับ บ่ได้ยินข่าวว่าของหายของเหี่ย ก็มีคนขี้ดื้อหลายครับ อยู่ในประเทศนี้ ขี้ยาแฮ่งหลายพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าเว้าพื้นเขาเจ้าเนาะ ประเทศเขาเจ้ามันงมงายเรื่องม่วนนี่เนาะพี่น้อง บางคนตั้งเป็นแก๊งเป็นกลุ่มอยู่ในตัวเมืองเต็มที่พี่น้อง ตำรวจก็เมื่อยแต่จับไป จับไปบ่คาวก็ปล่อยออกมา ก็มาหาลักหาแงะคือเก่า มันจะแตกต่างจากบ้านเฮา เนี่ย เพิ่นห้ามตึกปลาพี่น้อง แต่ว่า <laughs> บางคนขี้ดื้อเขาเจ้าก็บ่ฟังดอกพี่น้อง เขาเจ้าก็มาหย่อนย่างหย่อนย่างนั่นอยู่กลางคืนค่ำๆ เสียดายบรรยากาศบ่ค่อยได้พี่น้อง แสงแดดบ่ค่อยมี เบิ่งดอกไม้เพิ่นตกแต่งอยู่หม่องนั่งกินกาแฟกินอันนี้พี่น้อง หม่องเขาเจ้ามาพัก ค่อนข้างงามเลยพี่น้อง เสียดาย เสียดายอย่างหนึ่งที่เพิ่นใส่สีบ่นั่น มันก็งามไปคนละอย่างเนาะพี่น้อง สำหรับผม ผมว่ามันมืด มันทึบ งามแบบมืดๆ งามแบบอึมครึม <laughs> เบิ่งดู ม่วนที่เพิ่นเบ่งบานเต็มที่พี่น้อง เฮาเลี้ยวเข้าไปมันมืดครึ้มนะพี่น้อง เป็นอีหยังที่ว่า ออกมาบ่เด่นผมว่า สำหรับตัวผมนะ ผมมองเบิ่งแล้ว ผมว่ามันมืด มันครึ้ม มันอึมครึมไปนะ กำลังบานเต็มที่พี่น้อง เดือนหน้านี่แฮ่งสิงามพี่น้อง เพราะว่าเดือนหน้าอากาศสิเย็น เบิ่งกระรอกน้อย มีอยู่ทั่วทีปพี่น้อง ทุกมุมเมืองนะพี่น้อง กระรอกน้อย เพิ่นจะอาศัยอยู่นำต้นไม้บ่ ยิ่งสถานที่แบบนี้ ยิ่งเป็นฮังแบบนี้ แฮ่งเพิ่นมักอยู่เด้อพี่น้อง ปานเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นแล้วนี่ แล่นลงไปในหั้นหายไปเลย เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เขาเจ้าปล่อยขยายพันธุ์เต็มที่พี่น้อง เบิ่งเพิ่นยังเลีย มาส่องเบิ่งเฮาเซ้ย กำลังสมบูรณ์พี่น้อง กระรอกน้อยช่วงนี้ ขนกำลังเปลี่ยน จะเริ่มเป็นขนยาวแล้วครับ เพราะว่าต่อไปเพิ่นก็จะเข้าหน้าหนาว อ้วนตุ๊ปุเลยตัวนี้ก็ได้ สีเดียวกันกับเจ้าตุ้ยนุ้ย เชื่องขนาดพี่น้อง เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ผู้ใดมาย่างเล่นย่างเลาะย่างเที่ยว ก็ได้ความสุขเต็มที่ครับ ที่จริงความสุขเฮาบ่ต้องไปไกลเนาะพี่น้อง บางเทื่อความสุขอยู่รอบตัวเฮา แต่ว่าเฮามองบ่เห็น เฮาก็เลยบ่ได้ความสุขครับ <coughs> คอแห้งพี่น้อง ตื่นเช้ามากินกาแฟ ลืมกินน้ำร้อนเมื่อกี้นี้ <laughs> พาแม่บ้านออกมาหย่อนปลา แม่บ้านเพิ่นอยากออกมาตึกปลา เลยมาปะเพิ่นไว้อยู่ริมฝั่งทะเลนะ ผมก็เลยย่างออกมาหาเก็บเอาภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเฮา โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศ เรือก็มีแต่เรือลำงามๆ พี่น้อง ลำราคาแพงๆ ใช้ชีวิตมีความสุขแตกต่างกันไปเนาะพี่น้อง คนมีเงินกับคนบ่มีเงิน สุดยอด สุดยอด นกเป็ดน้อยก็ลอยน้ำอยู่ สถานที่ตรงนี้เพิ่นบริการหลายอย่างพี่น้อง ทั้งของอยู่ของกิน มีฮอดปั๊มน้ำมันให้ ปั๊มน้ำมันบริการไอ้พวกที่เอาเรือมาลงนี่ครับ ราคา 15 ดอล 52 ดอล 52 ดอล 60 เกือบ 70 อันนี้ โอ้ ถือว่าราคาค่อนข้างแพงอยู่เด้พี่น้อง ก็เป็นธรรมดาเนาะครับ เพราะว่ามันบ่ได้เป็นปั๊ม อันนี้เป็นปั๊มน้อยส่วนตัว มันบ่แม่นปั๊มใหญ่แบบในตัวเมือง ก็ค่อนข้างจะแพงกว่าหน่อยหนึ่ง หรือว่าเป็นนำน้ำมันไอ้เรือบ่ น้ำมันเรือก็อาจจะแพงกว่าเนาะพี่น้อง เบิ่งด้านหน้าเพิ่นตกแต่งพี่น้อง ตาสะออน เฮ็ดได้งามแฮงพี่น้อง เป็นอีกหม่องหนึ่งแหล่งหนึ่งที่คนออกมาค่อนข้างหลายครับ เขาเจ้าออกมาหลายยามเป็นช่วงซัมเมอร์ คนออกมาท่องเที่ยวมาเล่นหลาย โอเค ตัดต่อลำบาก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะเข้าไปด้านทางใน ไปเบิ่งดอกไม้งามอีกครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับผม ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับ บ๊ายบาย